คิดให้ดี ดรอานนท์ แซะบุ้ง คอนเทนต์ไม่ผ่าน ตั้งใจอดอาหารบริจาคร่างกาย เป็นอาจารย์ใหญ่ ทำไม่ได้ เหตุตายผิดธรรมชาติ ดรอานนท์ แซะบุ้งหนักมาก คอนเทนต์ไม่ผ่าน กรณีตั้งใจอดน้ำ อดอาหาร เพื่อบริจาคร่างกาย เป็นอาจารย์ใหญ่ ยกข้อมูลอาจารย์ทางนิติเวช ชี้ถ้าตายผิดธรรมชาติ บริจาคร่างกายไม่ได้ แนะคิดคอนเทนต์ให้ถูกต้อง น่าสนใจมากเป็นอย่างยิ่ง ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์อานนท์ ศักดิ์วรวิทย์ อาจารย์ประจำคณะสถิติประยุกต์ สถาบัน บัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊ก อานนท์ ศักดิ์วรวิทย์ ระบุว่า บุ้งอดอาหารจนตายแล้ว ไม่สามารถบริจาคร่างกายเป็นอาจารย์ใหญ่ได้ อาจารย์ใหญ่ทางนิติเวช ท่านกรุณาส่งข้อความมาให้ความรู้ครับ ถ้าตายผิดธรรมชาติ บริจาคร่างกายไม่ได้ ขาดอาหารและน้ำ เท่ากับตายโดยสาเหตุธรรมชาติ ตั้งใจอดอาหารและน้ำ เท่ากับตายโดยผิดธรรมชาติ และต้องมีการชันสูตรพลิกศพตามปวิอาญามาตราหนึ่งสี่แปด อีกทั้งเป็นการตายในความควบคุมของเจ้าพนักงาน ดังนั้นหากบุ้งตายลงเพราะจงใจอดอาหารตาย ร่างกายของบุ้งก็ไม่สามารถทำประโยชน์อะไรได้ บริจาคร่างกายเป็นอาจารย์ใหญ่ไม่ได้ครับ ช้างม้าวัวควาย ตายแล้วหนังกระดูก ฟันเล็บ ยังอาจจะมีประโยชน์ บวกหากบุ้ง อดน้ำ อดอาหารจนตายแล้ว บริจาคร่างกายเป็นครูใหญ่ ทำประโยชน์ก็ไม่ได้ เพราะตายผิดธรรมชาติ ต้องชันสูตรพลิกศพ แล้วเผาทิ้งอย่างเดียวครับ เหลือไว้แต่ความดีประดับโลก วงเล็บ หากมี พฤกกาสร อีกกุญชร อันปลดปง โททนเสนงคง สำคัญหลาย ในกายมี นรชาติ วางวาย มลายสิ้น ทั้งอินทรีย์ สถิตทั่ว แต่ชั่วดี ประดับไว้ในโลกา สมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระปรมานุชิต ชิโนรส กิษณาสอนน้องคำฉัน ดังนั้นต้องอธิบายให้บุ้งเข้าใจว่า คอนเทนต์นี้ไม่ผ่านนะครับ ทำไม่ได้เลยในทางกฎหมายครับ ไม่สามารถร่วมอนุโมทนาในบุญกุศลใดๆ ที่ประสงค์จะบริจาคร่างกาย เป็นอาจารย์ใหญ่ได้ครับ เราต้องบอกข้อเท็จจริงให้เขาทราบ จะได้ทำคอนเทนต์ที่ถูกต้องครับ ขณะเดียวกัน เฟซบุ๊กเพจทะลุวัง ได้เปิดเผย บันทึก เยี่ยมนางสาว เนติพร เสน่ห์สังคม หรือบุ้ง แกนนำกลุ่มทะลุวัง ว่าอดอาหารและน้ำเข้าสู่วันที่ สิบสาม ซึ่งข้อมูลนี้นะคะก็เคยได้อ่านให้ฟังแล้ว โดยได้บอกว่า ทนายและเพื่อนเข้าเยี่ยมช่วง สิบโมงครึ่ง บุ้งยังไม่ได้ฉี่ ฉี่ไปเมื่อวานเล็กน้อยเท่านั้น มีอาการนอนไม่หลับ เพราะปวดท้อง บุ้งปวดท้อง ปวดหัวจนต้องลุกมานั่ง ฟูบหลับ ไปที่โต๊ะ อาการปวดท้องเริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ และปวดหลังหนักมาก มีอาการวิงเวียนศีรษะ เห็นภาพสีฟ้าสีน้ำเงิน ตอนนี้บุ้งตัวเหลือง ตาเหลืองมาก ซึ่งเกิดจากอาการตับอ่อนอักเสบ เมื่อหมอบอกว่าตอนนี้ตับไตทำงานหนักมาก ขอตรวจเลือด อยากรู้ค่าไต เพราะกังวลไตจะวาย แต่บุ้งไม่ยอมตรวจ เพราะรู้ไปก็ไม่มีประโยชน์อะไร แต่บุ้งก็บอกว่าตอนนี้ไม่ได้เอาน้ำกวบปากอีกแล้ว หมอบอกบุ้งว่าที่จริงหากจะตรวจไตก็สามารถทำ ซี ที สแกนได้ แต่ในกรณีนี้ทำไม่ได้ เพราะต้องฉีดสีที่ไต แต่ถ้าจะฉีดก็สามารถทำให้ไตวายได้เลย โอ้โห เรียกได้ว่าชาวเน็ตก็คอมเมนต์กันสนั่นหวั่นไหวเช่นเดียวกันนะคะว่าคนอ้วนจะสามารถอดอาหารได้ขนาดนั้นเลยเหรอ และอีกอย่างหนึ่งคอนเทนต์นี้หลายนักเคลื่อนไหวก็ได้ทำกันไว้แล้ว แต่สุดท้ายก็อ้วนทุยตุ๊ตักกันเหมือนเดิม เรียกได้ว่าชาวเน็ตก็มีความคิดเห็นที่แตกต่างกัน คุณผู้ฟังคิดเห็นยังไงคะ